สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเดิมนะคะ ในช่องฮอมโครเชต์ คลิปนี้คุณป้าก็จะมาพาถักเสื้อครอปนะคะ คุณน้องๆหนูๆกันสวยงามมากเสื้อตัวนี้ น้องเขาก็จะลายละเอียดหน่อยนะคะ มีกระดุมเก๋ไก๋แบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าถักยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถัก คุณป้าก็ขอกำลังแรงใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไป เพื่อที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รักในงานโครเชต์แบบเราเนาะ เพราะว่าสามารถต่อยอดเป็นรายได้ให้ด้วย ไปดูวิธีถักกันเลยค่ะ ก่อนจะไปลงมือถักนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่คุณป้าใช้นะคะ คุณป้าจะใช้ไหมสีส้มสาธิตวันนี้ แล้วก็ใช้ไหมสีตัดกันนะคะ อันนี้ไว้ทำกระดุมเล็กน้อยเนาะ อีกสีหนึ่งอ่ะ คุณป้าก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้ไหมเบอร์ 16 2 เส้นแบบนี้ คุณป้าชอบแบบนี้เนาะ หรือใครจะใช้ไหมเบอร์ 20 ก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกัน อ๋อ เกือบลืมเนาะ เข็มค่ะ คุณป้าใช้เข็มหัวเงินนะคะ เบอร์ 2 หรือ 1.5 มิลลิเมตรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มงานด้วยการถักโซ่นะคะ ถักโซ่ให้ได้ 190 โซ่ 190 โซ่เรียบร้อยแล้ว เราจะรวบห่วงเป็นวงกลม แบบนี้ ระวังอย่าให้งานพลิกด้วยนะคะ จากนั้นเราจะโซ่ 3 แล้วก็พัน 1 ครั้งทุกโซ่เลยนะคะ ให้ได้ 10 หลัก ช่วงรอยต่อนี่จะยากนิดนึง เก็บตรงนี้ไปเลยนะคะ ลายนี้จะละเอียดหน่อยนะคะ แต่ว่าออกมาแล้วสวยงามมาก ถักให้ครบ 10 หลักนะคะ พอเราได้ครบ10หลักแล้วเราจะขึ้นลายแล้วนะคะ โซ่1ข้ามไป2หลัก หลักที่3โซ่ที่3นะคะ พัน1ครั้ง3หลัก ตรงโซ่เดิม แบบนี้ จากนั้นโซ่1ข้าม2หลัก หลักที่3แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย ข้าม2หลัก เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ เดี๋ยวครบแถวแล้วมาเจอกันค่ะ คุณป้าก็ถักมาจะครบแถวแล้วนะคะ มาดูตอนจะจบแถวกัน จะมี ดูฝั่งนี้นะคะ การจบแถว จะพอดีแบบนี้นะคะ พันหนึ่งครั้ง3หลักอยู่ตรงนี้เลย แบบนี้ แล้วทั้งหมดก็จะมีอยู่30ช่วงลายนะคะ ตรงที่พันหนึ่งครั้ง3หลักนะคะ นับให้ครบ เสร็จแล้วเราจะจบแถวด้วยกัน รวบห่วงกับ หลักแรกที่เราโซ่3ไว้ แถวที่2เราก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิม พันหนึ่งครั้ง ทุกหลัก 10หลักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู แถวที่2นะคะ ทำให้ครบ10หลักเลย พอเราถักได้ครบ10หลักแบบนี้มาดูตรงนี้กันค่ะ แถวที่2ตรงช่วงลายนะคะ เราจะโซ่2เราจะพัน1ครั้งในทุกหลัก3หลัก แต่เรา จะเหลือห่วงไว้แบบนี้นะคะ จากนั้น ลอดห่วงให้หมดเลย จะได้แบบนี้ โซ่2ตรงนี้พันหนึ่งครั้งเหมือนเดิม แถวที่2จะโซ่2ตลอดนะคะ ถักไปด้วยกันเลยค่ะ จะได้งานแบบนี้ แถวที่2เราก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย จะได้งานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอทำครบ ตรงมาถึงตรงที่เรา ขึ้นต้น เดี๋ยวเราจะมาดูแถวที่3กันต่อค่ะ เราก็มาถึงแถวที่3แล้วนะคะ มาดูเลยแถวที่3เราจะโซ่2พัน1ครั้ง จากนั้นโซ่1พัน1ครั้ง3หลัก เราจะทำเหมือนตอนแถวแรกนะคะ โซ่1แถวที่3เราจะโซ่1ไปตลอด ยกเว้นตรงที่เราเริ่มนะคะ กับตอนจบ จะโซ่2เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย จะได้งานแบบนี้นะคะ ก็จะสลับกันอยู่แบบนี้ ถักให้ครบแถว เดี๋ยวเราไปดูแถวที่4พอได้แถวที่4แล้วเราก็จะเห็นเป็น รูปเป็นร่างนะคะ เฉพาะ ช่วงลายนะคะ ถักให้ครบเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูแถวที่4กัน เราก็ถักมาถึงแถวที่4แล้วนะคะ ตรงที่เราเริ่มต้น10หลัก คุณป้าจะไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าจะถักเหมือนกันตลอดเลยเนาะ ทุกแถวเลย ทีนี้มาดูตรงที่เราจะขึ้นช่วงลาย เราก็โซ่2พัน1ครั้ง โซ่2สังเกตว่าตรงที่นี้ก็เหมือนแถว2แถวแรกนะคะ ทำเหมือนกันเลย แถวที่4เราก็จะโซ่2ไปตลอดทั้งแถวเลย มาถึงตรงนี้ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ช่วงลายเขาจะเหมือนกันแล้ว สามารถย้อนกลับไปดู2แถวแรก 2แถวที่2รวมกันก็เป็น4แถว 5 6 ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ย้อนกลับมาดูแถวนี้ ย้อนกลับมาดูเลยค่ะ แต่จะงงตอนที่เราจะขึ้นช่วงลายนะคะ สังเกตจะไม่เหมือนกัน 2แถวแรกจะเป็นแบบนี้ 2แถวที่2เป็นแบบนี้ พอ2แถว ที่3ก็คือ1ช่วงลายนะคะ 1ช่วงลายจะมีอยู่2แถว ไม่งงเนาะ ก็สามารถย้อนกลับมาดูได้ค่ะ จะถักสลับกันไปแบบนี้ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูที่สำเร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่เราเริ่มต้นเนาะ สังเกตดูว่าจะเหมือนกันเลยนะคะ ถักไปให้ได้20แถว จะมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ลดช่วง วงแขน ช่วงหน้าอกกันนะคะ ถักให้ได้20แถวค่ะ ถักไปแบบนี้เลย เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ เราจะขึ้นตรงช่วงหน้าอกเนาะ ค่ะ เราก็ถักมาได้ครบ20แถวแล้วนะคะ จะได้งานหน้าตาแบบนี้ ถ้าครบ20แถว ถ้าเรานับช่วงลายก็จะได้10ช่วงลายนะคะ นับเฉียงแบบนี้ จะได้10ช่วงลาย เดี๋ยวเราจะไปทำการ ลดช่วงหน้าอกนะคะ คุณป้าจะให้ดูที่ คุณป้าทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลด งานตรงนี้นะคะ ลดให้เป็นช่วงหน้าอกแบบนี้ เดี๋ยวจะไปดูวิธีทำกันนะคะ นี่คุณป้าได้ทำการ มาร์กไว้เรียบร้อย ทำเครื่องหมายไว้ เราจะมานับแบบนี้นะคะ นับจาก ช่วงลายนี้ เดี๋ยวคุณป้าให้ดูชัดๆเนาะ เราจะมานับจากตรงนี้ นับไป 1 2 3 4 5 6 7 ได้7เราก็มาร์กไว้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันมาร์กไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่หลงเนาะ คุณป้าเกือบลืมเลยนะคะ ถักมาถึงตรงนี้ ขนาดไซส์ เสื้อตัวนี้ของเรา จะอยู่ที่รอบตัว 20 นิ้วนะคะ รอบตัว คอลึก คอลึกก็คุณป้าวัดจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่4 นิ้วครึ่ง ตัวเสื้อยาว 10 นิ้วครึ่งนะคะ คุณป้าวัดจากตรงไหล่มาเลยนะคะ วัดจากตรงไหล่ลงมาเลย 10 นิ้วครึ่ง วงแขนอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ คุณป้าวัดแบบนี้นะคะ ค่ะ ลูกหลานที่เราไซส์แบบนี้เราก็ถักตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเอาลงไว้ที่คำอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อใครเข้ามาจะได้เข้าไปอ่านเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ทำการลดตรงช่วงหน้าอกกันนะคะ ไปดูค่ะ มาดูเลยค่ะ เราจะ ตรงที่เราจบแถวใช่ไหมคะ เราจะเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อน แต่เราจะ เอา2เส้นที่อยู่ข้างในนี่คะ เอา1เส้นที่อยู่ข้างในนะคะ เลื่อนมาอยู่ที่หลักที่5 เพราะว่าตรงนี้มีอยู่10หลักเนาะ1 2 3 4 5 หลักที่6นะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มต้นโซ่3จากนั้นพัน1ครั้ง ตรงหลักต่อไป2หลักรวบห่วงพร้อมกัน และอีก2หลักก็รวบห่วงพร้อมกัน จะได้งานแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงลายเหมือนเดิม โซ่1ถักตามคุณป้าเลยนะคะ ก็จะถักตามช่วงลายไป เหมือนที่เรา ถักมาแล้วนะคะ ถักไปจนถึง ตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะลดแบบไหนเนาะถัก ให้ครบก่อนนะคะ พอเราถักมาถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ก็จะได้งานแบบนี้ นับดูนะคะจะมีอยู่7ช่วงลาย 1 2 3 4 5 6 7 แถวต่อไป เราจะโซ่4แล้วก็พลิกงานกลับ ก็ ถักลายเหมือนเดิม เพียงแต่เราจะถักงานพลิกกลับไปกลับมานะคะ โซ่หนึ่ง ลายก็จะเหมือนเดิมนะคะ ถักไปให้จนถึงที่เราเริ่มต้นเลย เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะคะว่าเราลดแบบไหน ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูการลดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงฝั่งหน้าอก ตรงที่เราเริ่มต้นลายถักแบบนี้จะเป็นช่วงหน้าอก ตรงนี้จะเป็นแขนนะคะ ช่วง จากใต้รักแร้ขึ้นไป มาดูเลยค่ะ การลด พันหนึ่งครั้ง ตรงนี้เราจะทำให้เหลืออยู่2หลักนะคะ ด้วยการรวบห่วง พร้อมกันแบบนี้ก็จะเหลืออยู่2หลัก ต่อไปโซ่3พลิกงานกลับ พันหนึ่งครั้ง จะเหลืออยู่2หลักนะคะ ตรงนี้จะไม่มีโซ่ โซ่2ตรงนี้จะเริ่มลายปกติแล้วนะคะ โซ่2สังเกตเฉพาะตอนที่เราลดนะคะ ทั้งสองด้านเท่านั้นค่ะ ที่มีการถักเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงกลางๆก็จะเหมือนเดิมลายเหมือนเดิม สองฝั่งนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงการถัก เพราะว่าเราจะลดงานข้าวเนาะ เดี๋ยวพอไปถึงแล้วเดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอีกทีนะคะ ทีนี้ก็ถักลายปกติไปจนครบแถวเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ มันก็ลายเหมือนที่เราถักมา คุณป้าจะสาธิตให้ดูเฉพาะช่วงลดนะคะ ค่ะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ มาดูการลดแถวที่3ของฝั่งที่ช่วงใต้รักแร้นะคะ โซ่หนึ่งเราจะข้ามตรงนี้เลย ตรงนี้ที่เราทำโซ่สีไว้เราจะจิ้มลงตรงโซ่3จะได้งานแบบนี้ จากนั้นเราก็ขึ้นต้นโซ่4พลิกงานกลับไปเลยนะคะ นี่คือการลดแถวที่ 4 จากนั้นก็ลายปกติถักมาจนถึงตรงช่วงหน้าอก เดี๋ยวเราจะไปดูการลดนะคะ เราอยู่แถวที่ 4 แล้วถักให้ครบเลยค่ะ มาดูการลดแถวที่ 4 ตรงช่วงหน้าอกกันนะคะ พอเราได้ช่วงลายแบบนี้แล้ว เราจะข้าม1หลักตรงนี้ พัน1ครั้ง 2หลักสุดท้ายนะคะ จะได้งานแบบนี้ จากนั้นโซ่3พลิกงานกลับ เราก็จะขึ้นแถวที่ 5 ถักไปด้วยกันเลยนะคะ บางทีคุณป้าก็พูดผิดนะคะ ดูวิธีทำไปเลย มาถึงตรงนี้นี่วิธีการลดเพื่อนๆก็สามารถกลับย้อนมาดูได้นะคะ จะกินวิธีลดแต่ละแถวเหมือนกันเลย นะคะ ถักไปให้ครบแถวเลยค่ะ แถวที่ 6 เราก็ถักเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ ช่วงตรงที่เราลดจะสังเกตว่าช่วงลายเราก็จะลดตามนะคะ ก็จะเหลืออยู่ 5 ช่วงลายแบบนี้แถวที่ 6 มาถึงตรงนี้ก็คงต้องมีต่อที่คลิปที่ 2 นะคะ เพราะว่าเรายังมีงานเหลืออีกเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูที่คุณป้าทำสำเร็จแล้วนะคะ งานของเรา จะมีต่ออีกนะคะ แล้วก็การถักกระดุม สายเสื้อแล้วก็วิธีการต่อจากข้างหลังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปที่ 2 ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครที่มีอะไรสงสัยในการถักนะคะ เสื้อตัวนี้ คอมเมนต์เข้ามาถามคุณป้าได้นะคะ ที่ใต้คลิปค่ะ คุณป้ายินดีนะคะ ถ้าตอบได้คุณป้าก็จะเข้าไปตอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันในคลิปที่ 2 ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ